สวัสดีครับ พบกับช่องภูรินรีวิวนะครับผมวันนี้เราจะมา รีวิวน้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับ ราคาหลักร้อย นะครับผม ในรูปนี้เขาบอกมีแผงโซลาร์เซลล์มาหนึ่งอัน มีปั๊มให้มีหัวน้ำพุให้แล้วก็มีสาย สายตัว วาย เนาะที่ต่อจากโซลาร์เซลล์มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่น่าจะไปโชว์น้ำให้ได้เพราะว่าแดดมันไม่มีแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะทำอาจจะทำไว้สอง อี พี แล้วกัน อี พี แรกก็เดี๋ยวดูของก่อนนะครับว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวอีกอันนึงจะรอตอนมีแดด นะครับ สภาพกล่องก็มาดีนะครับพนักงานเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เอง มาเย็นแล้วครับ แดดหมดแล้วครับผม อ่า โอ้โอ ไม่มีที่กันกระแทกนะครับผมด้านใน มาอย่างนี้เลยนะครับดึงออกมานะครับ อ๋อมีโฟมบางๆให้อันนึงนะครับผม ก็เสียหายได้นะครับอย่างนี้อาจจะแตกได้นะ ดึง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 โอเคมี นะครับตามรูปเลย อันนี้เป็นแผงรับแดดเนาะแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาให้หนึ่งแผงนะแผงเล็กๆอันนี้ฝ่ามือผมเนาะ นะฝ่ามือผม ประมาณเท่านี้ นะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือ นะครับผมปั๊มตัวเล็กๆตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สายยาวอยู่นะสายยาวอยู่ แล้วก็มีหัว หัว หัวน้ำนะหลายๆหัวเลยหัวน้ำพุ อันนี้เห็นเขาว่ารู้สึกว่ามันจะดีตอนแดดแดดแรงๆนะมันก็พุ่งดีนะครับ แต่ถ้า แดดไม่ค่อยมีมันก็พุ่งกระปิดกระปิดอ่ะอันนี้ผมไปเจอมาจากร้านกาแฟร้านหนึ่งผมก็เลยถามเขาซื้อจากไหนก็เลยลองสั่งตามเขาดูนะครับแต่ตอนแดดดีๆก็พุ่งดีนะเราไม่ได้เน้นอะไรเนาะ มีวิธีการประกอบให้นะครับผมรับแดด โอเคเนาะ เดี๋ยว ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูอันนี้ให้ดูของก่อนว่าเราสั่งมาร้อยราคาร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าส่งทั้งหมดสองร้อยแปดบาท นะครับ มีปั๊มตัวหนึ่งที่แผงมีสายมีหัวนะครับเดี๋ยว รอดูคลิปหน้าตอนแดดแรงๆว่ามันแรงแค่ไหนเนาะพุ่งแค่ไหนเนาะโอเค ถ้าใครชอบก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากได้อะไรอยากดูอะไรนะครับรีวิวใต้มาเลยนะครับใต้คอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ดูขอบคุณครับ